หางออกหน่อยโบ๊ะแก อร่อยมาก แกหิวตอนตี 3ไม่เกินจริงก็เลยสั่งเดลิเวอรี่มานะคะ เป็นร้านนี้เลยกะเพราโคตรแซ่บนะที่หนองแขมนะใกล้บ้านนะข้าวไข่ข้นหมูกรอบ ถ้วยจัมโบ้แตกหมูทะเลถุงใหญ่มากเธอดู แกหอมมาก ฉันบอกเลยว่าหอมมาก เทนะไม่มีชามแก้วเนาะจะสวยกว่านี้มาก ต้องซื้อเพิ่ม นี่หมูกรอบ ร้านกะเพรานะจะสั่งของไม่เผ็ดมา ข้าวเขาแบบ ข้าวเขาหุงดีมากเธอดูดิ เป็นเม็ดๆแต่ไม่แฉะอร่อยละ นี่โป๊ะแตกทะเล หอม หอมมาก อร่อย แกฉันชอบข้าวเขามากเลย ข้าวเขาเป็นเม็ดสวยมาก อร่อยครับ กินกุ้งดีกว่า ตัวใหญ่มาก นี่โละเขาให้